สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอสอน การสร้างหน้า ก็คือเมนูนี้นะฮะ แล้วก็การสร้าง category ก็คือหมวดหมู่นะฮะ อันดับแรก เดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนว่า เว็บ เกี่ยวกับรับสร้างบ้านเราจะมีเมนูอะไรบ้าง ก็ตามนี้เลยนะฮะ WordPress สไตล์เว็บรับสร้างบ้านนะฮะ ก็จะมี อยู่ 6 เมนูนะฮะ ก็ เมนูแรก เมนู ที่ 1 คือชื่อว่าหน้าแรก แล้วก็เมนูที่ 2 คือบริการของเรา ในบริการของเราก็จะมีเมนูย่อยออกมา 3 เมนูนะฮะ3.1 ก็รับสร้างบ้านบนที่ดินลูกค้า แล้วก็เมนูย่อยที่ 2 ก็รับสร้างและออกแบบบ้านสไตล์รีสอร์ท แล้วก็เมนูย่อยที่ 3 ก็บริการตกแต่งภายใน เมนูที่ 3 ชื่อว่าแบบบ้าน แบบบ้านก็จะมี อยู่ด้วยกัน 5 เมนูย่อยก็ตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็เมนูที่ 4 คือเกี่ยวกับเรา เมนูที่ 5 ติดต่อเรา แล้วก็เมนูสุดท้ายคือบทความ เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างหน้าใน WordPress กันเลยนะฮะ อันนี้ก็ Copy มาเลยนะฮะ ก็เข้ามาที่หน้า แอดมินของเรานะฮะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆคลิกมาที่ เมนูหน้านะฮะ แล้วก็ให้ เอาเมาส์มาวางที่เขียนหน้าใหม่นะฮะ แล้วก็ให้คลิกเลย จากนั้นก็ให้วางลงมานะ หรือว่าเราจะพิมพ์ก็ได้นะครับ ชื่อว่าเมนูหน้าแรก แล้วก็ให้ทำการ กด เผยแผ่เลยนะฮะ แล้วก็คลิกที่ ไอคอน WordPress นะฮะ เมนูที่ 2 ชื่อว่าบริการของเรา ก็ทำเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็กลับมาที่หน้า แอดมินนะฮะ แล้วก็เพิ่มเมนูย่อยไปนะฮะ แล้วก็กดเผยแผ่เหมือนเดิมนะฮะ รับสร้างและออกแบบบ้านสไตล์รีสอร์ท ส่วนแบบบ้านนี้ที่มีอยู่ 5 แบบ 5 เมนูย่อยก็อันเนี้ยให้มองว่าเป็น category นะฮะ อันนี้คือให้เราเพิ่มหน้าชื่อแบบบ้านแค่อันเดียวนะฮะ แล้วก็มาเกี่ยวกับเรา แล้วก็ติดต่อเรา แล้วก็บทความนะฮะ นี่คือเป็นวิธีการสร้างหน้าใน WordPress นะฮะ ถ้าเราจะดูว่าที่เราสร้างไปแล้วหน้าตาเป็นยังไง ก็ให้คลิกที่ดูนะฮะ แล้วก็คลิกขวา Open New Tab นะฮะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ หน้าเว็บ จากนั้นก็ให้ทุกคนมาที่หมวดหมู่นะฮะ เอาเมาส์มาวางที่เมนูชื่อ เมนูเรื่อง แล้วก็จะมีเมนูย่อยมา จากนั้นก็ให้เราคลิกไปที่หมวดหมู่นะฮะ หมวดหมู่ก็จะเป็นแบบบ้านนะฮะ ก็มี 5 เมนูย่อย อันแรกก็ Contemporary นะฮะ อันที่2ก็ Modern นะฮะ อันที่3ก็วินเทจนะฮะ อันที่4พูลานะฮะ อันที่5ล็อบนะฮะ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็ ชื่อ คำอธิบาย ตอนนี้เราก็สร้างหมวดหมู่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ขั้นตอนต่อไป จะเป็นการสร้างเมนูนะฮะ เมนู รูปลักษณ์ ก็มาที่รูปลักษณ์นะฮะ เอามาวางไว้ แล้วก็ให้คลิกที่เมนูนะฮะ จากนั้นก็ให้ตั้งชื่อเมนูนะฮะ เป็นเมนเมนูนะฮะ ตั้งชื่อที่เราแบบ เข้าใจแล้วก็จำได้นะฮะ จากนั้นก็ให้กด ปุ่มสร้างเมนูนะฮะ ก็จะมีอันดับแรกก็มีอะไรบ้าง ก็มีหน้าแรก บริการ แบบบ้านติดต่อเรา ก็ให้คลิกเพิ่มมานะฮะ ในแบบบ้านเราก็จะมีอีก3 บริการของเราก็จะมี3เมนูย่อยนะฮะ จับลากเลยนะฮะ แล้วก็ไปใส่ ไปวางไว้ใต้ อยู่ภายใต้บริการของเรานะฮะ แล้วก็ส่วนแบบบ้านของเรา ก็จะมี 5 เมนูย่อยนะฮะ จากนั้นก็ เอาเมาส์แตะแล้วก็ กดค้างแล้วก็จับลากได้เลยนะฮะ อันนี้ไม่มีนี่ฮะ อันนี้ขออนุญาตลบนะฮะ แล้วก็จับวินเทจเข้ามา จากนั้นก็ทำการกดบันทึกเมนูนะฮะ อันดับแรกก็เป็น จับเรียงใหม่นะ หน้าแรกบริการของเรา แล้วก็แบบบ้านนะฮะ แบบบ้านเกี่ยวกับเราติดต่อเราแบบบ้าน เกี่ยวกับเรา ติดต่อเรา แล้วก็บทความนะฮะ นี่คือเป็นวิธีการสร้างเมนูนะฮะของ WordPress จากนั้นก็ให้ทำการกดบันทึกเมนูนะฮะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆคลิกมาที่ เมนูหน้านะฮะ เมนูหน้าที่เราเพิ่มไปเมื่อกี้ก็จะมีติดต่อเรา บทความบริการของเรา บริการตกแต่งภายใน รับสร้างบ้านบนที่ดินลูกค้า รับสร้างและออกแบบบ้านสไตล์รีสอร์ท หน้าแรกเกี่ยวกับเรา แบบเรา ก็เป็นตามที่เราได้ออกแบบไว้นะคะว่าในเว็บ ของเราอ่ะ เป็น WordPress สไตล์เว็บ รับสร้างบ้าน ก็จะมี 6 เมนูที่เราได้ออกแบบไว้นะฮะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ เป็นการสอนการสร้างหน้า การ สร้างหมวดหมู่ แล้วก็การ สร้างเมนูนะฮะ ในวิดีโอต่อไปจะเป็นการ ออกแบบหน้าเว็บของเรานะฮะ ก็คือนี่นะฮะ ก็จะเป็นการออกแบบหน้าเว็บแต่ละหน้าแต่ละเมนูจะให้แสดงยังไง สำหรับวิดีโอนี้ก็มี แค่นี้นะฮะ ขอบคุณครับ